สวัสดีครับผมโชคคนบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูต้นกล้วยนะครับกล้วยไข่พันธุ์เกษตรนะครับ อ่ะมาดูกันตากล้องตามมา นี่นะครับ เอ่อต้นนี้อายุประมาณ ห้าเดือนแล้วนะครับ กล้องถ่ายถ่ายกล้วยนะครับ เอ่อนี่ครับห้าเดือนจะมีหนอนะครับเนี่ยหนอ ต้องตัดออกนะครับเนี่ยเราต้องตัดออก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ตากล้องถ่ายกล้วยไปก่อนเดี๋ยวผมไปหา เครื่องมือก่อน นี่นะครับเครื่องมือเคียวคมมากเลยครับเนี่ยซื้อมาจาก ออนไลน์นะครับนี่ครับตอนหน้าเดือนเลยครับต้นต้นต้นนี้ นี่ครับหนอ ต้องตัดออกนะครับเนี่ยถ้าเราเราไว้เนี่ยมันจะทำให้ แย่งอาหารจากต้นใหญ่นะครับต้นแม่นะครับ แต่กล้องดูนะครับอึ๊บ ปึ๊บนี่ตัดออกนะครับ ส่วนอันนี้อาจจะเราจะไว้ แทนต้นนี้นะครับจะไว้ ต้นเดียวนะครับต้น อันเล็กเนี่ยไว้อันหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอต้นนี้ มีลูกได้ผลผลิตแล้วก็เราต้องตัดออกแล้วต้นนี้จะมามาขึ้นแทนนะครับ ครับ อ่ะไปดูได้เลยเดี๋ยวไปทางด้านนู้น นี่นะครับก็มีนะครับต้นเล็กก็มีนะครับต้นที่ว่า ตอนนั้นได้หน่อมาก็ไม่เท่ากันนะครับมีหน่อเล็กหน่อใหญ่นะครับอ่าตะกล้องเดินมาครับ นี่นะครับ ผมก็ปลูกที่ ที่สวนอ่าอ่า พร้อมๆนี่ครับ ต้องดูเดินดูเรื่อยๆนะครับถ้ามีเวลาเราก็เดินดูเรื่อยๆ ก็มีต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ ตามลำดับนะครับ อายุห้าเดือนแล้วนะครับกล้วยไข่ของผมนะครับเป็นพันธุ์เกษตรนะครับ นี่ครับ ส่วน ปุ๋ยที่ผมใส่ก็ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับยี่ห้อไหนก็ได้ครับเพื่อนๆยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับเน้นตัวหน้าสูงนะ พอเดือนหลังเนี่ยพอใบ ตากล้องมาทางนี้ครับ พอเป็นใบใหญ่แบบนี้แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเราก็เปลี่ยน สลับสูตรบ้านนะครับเป็นสูตรเสมอนะสิบห้าบวกสิบห้าสิบห้าหรือสิบหก สิบหกหรือ อ่าสิบเจ็ด สิบเจ็ดนะครับแล้วแต่เลยนะครับเพื่อนๆส่วนต้นนี้ทำไมอ่าผมไม่ตัดไม่ตัดไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับเพราะว่า อ่า ถ้าเราตัดแต่งกิ่งหมดเนี่ยจะทำให้ต้นกล้วยของเราสูงนะครับผมก็เลยเป็น เว้น ใบไว้นะครับเพื่อควบคุมความสูงนะครับเดี๋ยว พอขึ้นอีกหน่อยผมก็จะ ตัดออกนะครับ ลักษณะที่ต้องตัดออกเลยนะครับมาดูต้นนู้นครับตากล้องครับ ถ่ายถ่ายต้นนู้น จะเห็นลักษณะว่า ใบนะครับ ใบของมันจะออกมาแบบนี้ครับเราก็ถึงจะได้เวลาแล้วครับนี่ครับ เห็นไหมครับจากเรามาใกล้ๆเห็นนะ เนี่ยครับเราก็ แบบนี้แสดงว่าเราต้องเอาออกแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ย แบบนี้ออกได้เลยนะครับผมจะใช้สูตรนี้นะครับคือให้ใบเป็นแบบนี้แล้วก็จึงจะเอาออกนะครับ ดึงครับ นี่ครับ แล้วนี้ผมก็ตัดไปแล้วนะครับตัดตัด ให้สูงนะครับ อย่าให้มันตายนะครับถ้าตายจะเป็นเชื้อรานะครับ เชื้อตายพลายนะครับเขาเรียก นี่ครับต้นหนึ่ง นี่นะครับถ้าใบแบบนี้จำเป็นต้องเอาออกก็เราออกเลยนะครับดึงครับผมใช้ดึงครับเนี่ยครับ ผมไม่ตัดนะครับผมใช้ดึงเลยครับดึงตามกาบนะครับเพราะว่า กล้วยของผมมัน สมบูรณ์นะครับถึงปุ๋ย นี่ครับผมก็ได้ตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะครับ มาดูต้นนี้นะครับต้นใหญ่อีกต้นหนึ่ง นี่นะครับต้นใหญ่ก็ ปลูกพร้อมกันหมดนะครับ นี่ครับอีกกิ่งหนึ่งถ้าเป็นแบบนี้เราก็เอาออกได้เลยนะครับดึงครับ ดึงครับนี่ครับ อย่าดึงตรงๆนะครับดึงเฉียงๆนะครับ แล้วก็ ปิดโคนไว้ นี่ครับมาเดือนเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ว่าต้นพันธุ์นี่จะได้มาต้นใหญ่นะครับเนี่ยถ้าต้นใหญ่ก็มันจะได้ ต้นที่เจริญเติบโตกว่าเพื่อนนะครับตัดนะครับ ส่วนนี้ต้นเล็กนะครับต้นเสริมนี่ครับ ก็จะเล็กแต่ก็สมบูรณ์นะครับใบก็เขียวดีนี่ครับต้นนี้มาดูต้นนี้ครับ นี่ครับถ้าเป็นแบบนี้เราต้องเอาออกเลยนะครับกิ่ง นี่ครับ นี่นะครับแบบนี้ดึงออกเลยครับปึ๊บปึ๊บนี่ครับมันจะดึงได้เลยนะครับของผมจะดึงนะครับผมไม่ตัดนะครับ จะตัดแล้วมันจะอ่ามันจะ พอนานๆไปมันจะเน่านะครับมันจะ แห้งเหี่ยวเป็น ผมไม่ค่อยชอบนะครับผมใช้วิธีแบบนี้ครับของผมนะ ถ้าคนอื่นทำยังไงก็ แล้วแต่เลยครับอันนี้สวนของผมนะครับผมเนี่ยผมทำแบบนี้ครับนี่ครับ มันมันมันไม่ไม่ไม่เอ่อ ไม่แห้งนะครับมันได้หมดเลยนะครับตัดเลยครับนี่ ครับ ตัดเลย นี่นะครับ เนี่ยครับในลักษณะถ้าว่าเราไม่ดึงออกมาเลยแล้วเราตัดแล้วมันจะแห้งแบบนี้นะ ก็เหมือนกันครับทีหลังเราต้องมาออกอยู่ดี พอแห้งแบบนี้มันอาจจะเกิดเชื้อราได้ครับเป็นโรคไตพายได้นะครับเนี่ย เหมือนกันครับดึงออกไปเลยเหมือนกันได้เหมือนกัน อืมเหมือนกันครับ แต่มันจะหลายขั้นตอนผมก็เลย ดึงทีเดียวนี่ครับลักษณะต้นแบบนี้เหมือนกันนะครับเนี่ย บอกบอกว่า ช่วยเอาออกไปหน่อย ถ้าต้นกล้วยพูดได้นะครับก็จะบอกว่าช่วยออกไปหน่อยเราก็ช่วยเขาง่ายๆครับเนี่ยผมดึงอย่างเดียว นี่ครับต้องดึงให้ดีนะครับอย่าดึงตรงๆนะตรงๆแบบนี้ไม่ออกนะครับดึงเฉียงๆตามโคน นี่ครับช้าๆปุ๊บปุ๊บมันจะเป็นร่องของกล้วยอยู่นะครับ นี่ก็สับนะครับเนี่ยครับถ้าเราตัดไม่ไม่ถึงโคนแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้แห้งแล้วก็ติดกับ ต้นกล้วยเรานะจะดูไม่สวยอาจจะติดโรคได้นะครับ นี่ครับผมได้เดินดูตรวจแปลงวันก่อนนะครับได้ตัดหน่อที่ ขึ้นมาครับ เพราะมันยังไม่จำเป็นที่เราจะต้องไว้หน่อก่อนนะครับ น่าจะไว้ประมาณสักหกเดือนนะครับของผมนะเพราะว่าต้นมัน ไม่เสมอกันนะครับฝั่งนี้ เมื่อก่อนมันจะไม่มีน้ำมันก็เลย ดูเล็กๆแล้วก็หน่อก็ได้มาเล็กนะครับ ก็เลยต้องต้อง ค่อยไว้หน่อไว้พร้อมกันทีเดียวนะครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งยังไม่ได้ตัดแต่งนี่ครับนี่ เราก็ดึงนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้มันจะถ้าตัดไว้มันจะเป็น แห้งๆแบบนี้ครับทีหลังมันก็เป็นเชื้อรานะ เนี่ยครับดึงไปเลยครับเนี่ย นี่ครับผมดึงง่ายๆครับ ไม่เป็นอะไรนะครับเนี่ยผมต้นสมบูรณ์ดีดูครับต้นใหญ่ ต้นใหญ่สมบูรณ์ดีดูใบครับใบใหญ่มากเลย โอเคมาทางนี้แล้ว เป็นครับตากล้องเหนื่อยยังครับตากล้องเราไหวนะ นี่นะครับ และฝั่งโน้นที่เป็นแนว ริม บึงนะครับเป็นกล้วยน้ำว้านะ ก็ปลูกไว้นานแล้วได้ผลผลิตไปรอบนึงแล้ว ก็ ตัดขายไปได้ หนึ่งรอบเลยนะครับก็ได้จำนวนมา พอได้ซื้อกับข้าวนะครับ นี่นะครับ มาตากล้องมา มาดู นี่นะครับ สวนกล้วยไข่นะครับ อีก น่าจะไม่เกินสิ้นปีนี้น่าจะได้ผลผลิตออกสู่ตลาดได้แล้วนะครับประมาณ ทั้งหมดนี้ สวนแปลงนี้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนะครับแล้วก็แปลงด้านหน้านู้นอีก ห้าสิบต้นก็รวมแล้วก็เป็นสองร้อยต้นนะครับ ก็ไม่ทราบว่า ถึงเวลาขาย ราคาจะ ดีหรือไม่ดีอย่างไรก็ ต้องลองดูกันต่อไปนะครับว่าราคาจะดีหรือไม่นะ ก็ไม่ว่ากันครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามบางท่านช่วยกดไลค์ผมนะแล้วก็ให้เป็นกำลังใจทุกคลิปนะครับ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสร้างจุดดีมีจุดเด่นเน้นจุดต่าง สวัสดีครับ